วันนี้ผมพามาดู Honda BR-V นะครับ ก็ได้รับการปรับโฉมใหม่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่แบบแรงที่สุดในคลาสนะครับ แต่ราคาก็แรงที่สุดด้วยนะครับ ข้างในมีทั้ง Paddle Shift แล้วก็มี Honda Sensing นะครับ พวกระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบแจ้งเตือนการชน แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉิน มีระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน นี่คือระบบความปลอดภัยนะครับที่แบบเขาใส่มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับทำตลาดด้วยกันทั้งหมด สอง เกรดนะครับ แต่ว่าราคาในแต่ละสีเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ อย่างสีพิเศษนะครับ สีขาวเนี่ยก็จะเป็นขาวซันไลท์เป็นสีขาวใหม่ ก็จะมีราคาที่สูงที่สุดนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคานี้เลยก็จะเห็นว่าราคาพอไปเทียบกับพวก Xpander พวก Toyota Veloz นะครับ หรือแม้แต่ทางฝั่งของ Suzuki ใน สอง เกรดนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาของเขานี่แรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร แต่การที่ทำราคาแรงเนี่ย หนึ่งแหละโอเคในเรื่องของต้นทุนนู่นนี่นั่น อีกเรื่องหนึ่งมันอาจจะเป็นรถที่เขาอาจจะไม่ได้เน้นทำยอดก็ได้นะครับ คืออาจจะมองว่า target ลูกค้าอาจจะไม่ได้เยอะ แล้วก็คิดว่าจะไม่แข่งขันในกลุ่มนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เอามาเพื่อข้อตกลงบางอย่างกับฝั่งอินโดหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นเรื่องนั้น แต่ Honda ก็ก็ตั้งราคาแรงหมดเลยนะ คือถ้านับตอนนี้นะครับ ถ้าฝั่งของ Toyota เขามีการเปิด Eco Car มาด้วยเนี่ย ก็จะเห็นว่า City ตอนนี้ City ราคาสูงไปแล้วนะนะครับ แต่ตอนนี้ครับในกลุ่มที่เป็นแบบรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ที่เป็นไซส์แบบย่อมเยาลงมาเนี่ย ก็ถือว่า เขานี่ราคาแบบโดดขึ้นมาเลย ปึ้งขึ้นมาเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นพวก Xpander Cross นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น บี อาร์ วี ที่แบบว่าเป็น MPV ที่ยกสูงขึ้นมานะครับ เอาสไตล์ crossover เข้าไปใส่หน่อยนะครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีกล้องที่จะจับเส้นถนนต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ใช้กล้องตัวเดียวละ เส้นสายนะครับก็เน้นแนวตรงเลยนะครับ มี roof rail มาให้ใช่ปะมี Honda Lane Watch ที่กระจกมองข้างทางฝั่งซ้ายนี่ สีนี้ก็จะเป็นสีแบบสีพิเศษก็คือเป็นขาวมุกนะครับ สีนี้ก็จะแบบราคาสูงสุดเลยนะครับ มือจับประตูนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมระบบกุญแจนะครับในการล็อกรถนะฮะ แล้วก็ชายด้านล่างเนี่ยก็มีการ เป็นงานตกแต่งมานะครับ เป็นสีเทานะครับ ล้อแม็กนะครับติดตั้งมาเนี่ยเป็นยาง Bridgestone Turanza นะครับ แล้วก็ ให้เป็นดรัมเบรกนะครับ ไซส์ล้อแม็กก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วอู้ให้แม็กให้แม็กกว้างอยู่ เป็นแม็กสีดำเงา ปัดเงานะครับ เป็น two-tone ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ มีเสาอากาศนะครับแบบ shark fin นะฮะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฉีดล้างกระจกนะครับ มีไล่ฝ้ามาให้ ไฟ ก็จะคล้ายๆกับ Honda City เนาะ เห็นไหม เป็น แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่เลย ฝาท้ายไม่เป็นไฟฟ้านะ คือจริงๆ ถ้าให้ฝาท้ายไฟฟ้า ถ้าให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆ มากขึ้นเนี่ย มันอาจจะดูแบบ ดูน่าจ่ายกว่านี้นะครับ อันนี้ดูแบบว่า ราคามันตึงมากเลยอะ นี่เหรอ ผักนี่เหรอ โอ้ แต่อเนกประสงค์เรื่องนี้ คือเบาะเนี่ยมันพับเรียบได้ เออ แต่อันนี้ดีอ่ะ อ๋อ แล้วเขาก็ทำมาเป็นแบบ เพื่อที่จะให้มันเรียบไง จะได้อเนกประสงค์ขึ้นนะครับ มีที่วางแก้วนะครับให้ สอง ตำแหน่งมี power outlet ให้ที่แถวที่ สาม ให้ด้วย แต่ควรจะให้เป็น ยู เอส บี ได้แล้วหรือว่าให้ทางฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวลองไปพับตรงนี้ดูฮะ อ่ะก็จะเรียบประมาณนี้นะครับ สำหรับ All New Honda BR-V นะครับก็ทำตลาดด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เป็นเครื่องยนต์ที่แบบกำลังตอบสนองเนี่ยดูจากตัวเลขนะก็ถือว่าสูงที่สุดนะครับในขณะเดียวกันถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดก็อาจจะแบบตัวเลขก็น้อยกว่านี้ นะฮะ แต่ว่าข้าวของที่ให้มาก็จุดเด่นคือระบบความปลอดภัย Honda Sensing แล้วก็ตัวท็อปกับตัวรองท็อปเนี่ยคือเขาแบ่งการทำตลาดเป็น สอง เกรดนะครับก็คือรุ่น E แล้วก็รุ่นท็อปคือ อี แอล คือเขายังไม่มี อาร์ เอส เข้ามาก็จะให้ Honda Sensing ทุกรุ่นย่อยให้ Lane Watch ทุกรุ่นย่อยแต่ว่าในเรื่องของ Fog Lamp ไฟตัดหมอกทางด้านหน้าเนี่ยตัวท็อปเนี่ยได้แล้วก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยแต่ตัวรุ่น E เนี่ยไม่ได้ ในขณะเดียวกันล้อแม็กครับในตัวรุ่น E เนี่ยจะได้ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วเล็กกว่า Honda All New BR-V เนี่ยทำตลาดด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับแบ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็คือรุ่น E ครับเริ่มต้นที่สีขาวทาเฟต้าก็คือสีขาวธรรมดาราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ขยับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสีดำคริสตัลนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือรุ่น E นั่นเองแต่ว่ามีสีมุกเข้ามาก็คือดำคริสตัลเนี่ยราคาเลยขยับเป็น เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับขยับขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่น อี แอล นะครับ อี แอล เนี่ยก็แบ่งการทำตลาดเป็น สอง สี เพียงแต่ว่าสีขาวเนี่ยมันจะเป็นสีขาวมุก มันก็เลยจะมีราคาแพงที่สุด ก็คือสีขาวมุกเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไปเลือกสีดำคริสตัลนะครับที่เป็นรุ่น อี แอล รุ่นท็อปเนี่ย ราคาจะถูกกว่านะครับจะเหลือเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท จะบอกว่าเพียงแค่ไม่ได้สิ <laughs> หมายถึงว่าถ้าเทียบถ้าเทียบระหว่าง อี แอล กับ อี แอล นะต่างสีกันเฉยๆนะครับนี่ฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้าง แต่ที่ด้านหน้า ยังเป็นหลอดไส้ คือถ้าทำราคานี้มันควร full function มากกว่านี้ แต่ยางให้ยางดีนะ ให้ทูรันซ่า ภายในนะครับก็ คือผมเข้าใจว่าแพลตฟอร์มมันน่าจะมีการปรับ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมดซะทีเดียวนะครับ เพราะดูจากเรื่องของดีไซน์โดยรวมแล้ว เขาก็พยายามจะทำให้รถมันดูพรีเมียมขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเดิม แต่ทีนี้โจทย์ของเราคือเราต้องเทียบกับ Xpander เราต้องเทียบกับ Veloz หรือแม้แต่ทางฝั่งของ Suzuki ที่เขามีทั้ง Ertiga ทั้ง เอ็กซ์ แอล เซเว่น คือบอกเลยครับภายในตกแต่งสู้ Xpander ไม่ได้ นะครับ งานบุนุ่มมีเหมือนกัน มีมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งแบบสีดำเป็น Piano Black นะครับ ตัดขอบกับงานแบบสีเทาเงิน ซึ่งงานวัสดุ อาจจะดีกว่า Veloz ขึ้นมาหน่อย คือรถเนี่ยประกอบอินโดทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นดีไปกว่า Xpander ที่ได้รับการ minor change มาใหม่ เออ ตัวเบาะนั่งสบายครับ เบาะนั่งสบายแล้วก็ ไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ จริงๆให้ได้นะ ราคานี้คือควรให้มานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction มีระบบควบคุมระบบการขับขี่ต่างๆ ซึ่งก็ยกมาจากอะไร Honda Civic ตัวเก่า นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรใหม่นะครับ มี Paddle Shift มาให้ เอ้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้ถือว่าของเขานี่ไม่มีใครมีนะ ในกลุ่มนี้นะ เอ้ย มีแต่เจ้านี่นะ มาดูเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนกันหน่อยนะครับ ก็การทัชไม่ได้แย่นะครับ แสงสีโอเคใช้ได้ แต่จอมันเล็กไปแล้วครับ ในยุคนี้จอควรจะกว้างกว่านี้ ระบบปรับอากาศเป็นอัตโนมัติครับ เป็น auto นะครับ แต่ไม่แยกฝั่งนะครับ ปรับอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่ม auto นะครับ ปุ่มทิศทางลมต่างๆ ปุ่ม เอ ซี นะครับ มี ยู เอส บี มาให้ สอง ตำแหน่งนะครับ พร้อมกับ power outlet หัวเกียร์ นี่ก็หัวเกียร์สหกรณ์น่ะ โอ้ย Honda ใช้กันมากี่รุ่นแล้ว เป็น สิบ ปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดไอหัวเกียร์ทรงนี้อ่ะ มันเหมือนเหมือนเดิมหมดเลยนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ กล่องเก็บของก็ไม่ได้ใหญ่โตเท่าไหร่ เบาะเนี่ยอาจจะไม่ได้นุ่มมาก แต่ว่ามันเบาะได้นั่งดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนขับจะเป็นอย่างไร สองทิศทาง ไม่ได้สีด้วย กระจกนะครับ ไม่ได้เป็นแบบตัดแสง auto มีกระจกพร้อมกับไฟมาให้ อ่ะ ให้สองฝั่งนะครับ มีไฟสองแผนที่เหมือนเหมือนเดิมเลย พวกนี้เหมือนเดิมหมายถึงว่าเหมือนเหมือนกับรถหลายๆรุ่นของ Honda นะครับ อันนี้ก็น่าจะรองรับในเรื่องของ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะฮะ มีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ อยู่นี่ แล้วก็พวกการแจ้งเตือนต่างๆ เปิดปิดได้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของระบบควบคุมตัวรถนะครับ นี่ แผงข้างนะครับ บุงานบุนุ่มมาให้ แต่มันก็ไม่ได้แบบนุ่มมากนักนะฮะ ประตูบานกว้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นลงได้สะดวกนะครับ พื้นที่วางขามีมาให้แบบพอสมควรนะครับ เบาะนั่งไม่ต่ำจนเกินไป ฉะนั้นหมายความว่าคุณจะเวลาที่คุณนั้นก้าวลงจากรถเนี่ยนะครับ มันจะได้แบบ เห็นไหม ก้าวลงง่ายนะครับ เฮดรูมเหลือๆเลยนะครับ เกินสองฝ่ามือนะครับ มีแอร์ตอนหลังมาให้ แล้วก็มาพร้อมกับปรับแรงลมนะฮะ ช่องแอร์สามช่อง ฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แต่บ้านเรามันร้อนเนี่ยบางทีมันก็พูดยากเหมือนกันนะ เรื่องพวกนี้นะครับ legroom นี่เยอะเลยนะครับ สไลด์ได้ นี่คือสไลด์สุด สไลด์สุดเนี่ยเข่ายังไม่ติด เข่ายังไม่ติดสำหรับการที่แบบผมก็ไม่ได้ปรับเบาะทางด้านหน้าเนี่ย เลื่อนไปทางด้านหน้าเยอะมาก ยังอยู่ในตำแหน่งที่ผมสามารถขับได้อยู่แล้ว มือจับต่างๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดใช่ไหม เอ้ย แถวหลังก็ให้ด้วยนะครับ เออ มีทั้งหมด หก จุดด้วยกัน ที่เท้าแขนมีให้ แต่วางแก้วไม่ได้ มี power outlet มาให้ด้านหลังหนึ่งตำแหน่งแต่ไม่มี ยู เอส บี อันนี้ก็พับ อ่าตลบมาเพื่อที่จะเข้าไปนั่ง เบาะแถวหลังนะครับเดี๋ยวลองไปนั่งกันดูดีกว่านะครับอันนี้คือเบาะแถวที่สามนะครับเมื่อผมได้มานั่งแล้วก็จะเห็นว่าเข่าเนี่ยมันไม่ได้ติดหรอกอันนี้คือผมมีการสไลด์ตัวเบาะแถวที่สองเนี่ยไปทางด้านหน้าเล็กน้อยแต่ไม่ได้สุดนะครับ คือเข่าก็ยังไม่ติดอันนี้คือสรีระจากคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับแล้วก็ไม่ใช่คนแบบตัวท้วมเนาะ ปรับระดับได้นะครับประมาณสองระดับ หรือสามวะ เออมันจริงๆมันได้หลายระดับแล้วกันแต่ว่า ผมว่า จะนั่งหนึ่งก็หนึ่งไปเลยนะครับมันอาจจะมีขั้นกลางนิดหน่อยคือมันปรับได้แบบ ละเอียดเหมือนกันแต่ว่า อาอาจจะไม่ได้มีขั้นชัดเจนว่าหนึ่ง สอง สามนะครับ เอ็น เอาหมอนรองศีรษะขึ้นนะครับ ก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้อึดอัด เฮดรูมเหลืออยู่ประมาณหนึ่งก็ฝ่ามืออ่ะไม่ต้องประมาณหนึ่งอ่ะฝ่ามือนะครับจะมาประมาณนงประมาณหนึ่งอะไรใช่ไหม ฝ่ามือก็คือฝ่ามืออ่ะ นะครับ อ่า กับหัวเข่าไม่ชนสอดเท้าเข้าไปด้านใต้เบาะได้ แต่ว่าถ้าคนเท้าใหญ่ อาจจะสอดลำบากนิดนึงแล้วก็อาจจะมาติดตรงนี้ได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นอึดอัดนะครับคือมันยังพอให้แบบเออแต่ถ้าคนเท้าใหญ่อาจจะอาจจะ อ่ะถ้านั่งอย่างนี้ก็ยิ่งจะสบายขึ้นไปใหญ่ใช่ไหมแต่ว่า จริงๆแล้วเบาะเนี่ยมันจะต้องแบบ พับฝั่งนี้ลงมาด้วยไง อันนี้ผมอยากแบบเอาให้เห็นว่า นั่งแล้วมันจะประมาณนี้มีที่วางแก้วให้สองฝั่งมี power outlet ให้ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ max นะครับแล้วก็ช่องวางของนะครับเหน็บสมุดได้ อันนี้จริงๆแบบบุนุ่มได้นะเขาก็ไม่ได้ทำมา เป็นพลาสติกนะครับมีมือจับให้เอาละค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว มี belt belt นี่ เข้าไป โอ้ย เอา นี่เราต้องนั่งอย่างปลอดภัยใช่ไหม ต้องลองนั่งเนาะเดี๋ยววันไหนผมจะให้ น้องตาผมเนี่ยขับผมมานั่ง แอร์นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าเย็นถึงแถวหลังไหมเพราะรู้สึกว่ามันไกลเหลือเกินปรับสามเนี่ยจะถึงเราไหม มีไฟตรงนี้ จริงๆผมว่าเขาน่าจะให้เป็น ยู เอส บี มาด้วยนะสำหรับพวกนี้ นี่เป็น power outlet อ่ะมันเออแต่ก็เข้าใจแหละมัน ประกอบอินโด แต่จริงๆแล้วสเปคเมืองไทยมันก็ควรจะแบบสามารถสั่งอะไรแบบพิเศษได้บ้างนะครับ ถ้าบุนุ่มมานะ นี่ side airbag นะรุ่นท็อปนะยาวถึงนี่เลย ก็ดีนะปกป้อง ทั้งสามแถวนะครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้น ม่านด้านข้างไม่ได้นะ แล้วมันสำคัญนะครับสำหรับรถเจ็ดที่นั่ง ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยที่มีการแข่งขันในเรื่องของออปชันกันต่างๆเนี่ยผมมองว่าใครใส่มาให้ได้อย่างเต็มระบบในเรื่องของถุงลมเนี่ยกลับกลายเป็นว่ารถ MPV ที่ต้องการการคุ้มครองคนภายในห้องโดยสารมากๆกลับกลายเป็น มากักกันในเรื่องนี้ นะครับให้บ้างไม่ให้บ้างให้น้อยให้มากอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบเออทำไม อ่ะพามาดูรุ่น E นะครับซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะของ All New Honda BR-V นะครับ ก็จะเห็นชัดสุดเนี่ยคือกระจังหน้ามันเป็นสีด้านไงแล้วก็ไม่มีไฟตัดหมอกเออแล้วก็รุ่นนี้จะไม่ได้ Paddle Shift เห็นปะไม่มีไม่มีแต่ถ้าท็อปเนี่ยนอกเหนือจากมีแล้วเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ แล้วก็ไฟหน้าไม่มี Daytime Running Light เห็นปะแม้ว่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี เออทำไมอะทำไมไม่มีอะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำเนี่ยถ้าเป็นรุ่น E สีดำจะแพงกว่าแต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น อี แอล สีดำจะถูกกว่าเพราะว่ารุ่น อี แอล เนี่ยมันจะเป็นสีขาวมุกเลยแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น E สีขาวในรุ่น E มันจะเป็นสีขาวธรรมดา นี่ แต่ว่ายังให้ Lane Watch นะครับยังให้พวกระบบแจ้งเตือนต่างๆเนื่องจากว่าจับจากกล้องอ่ามี roof rail ให้นะครับเสาอากาศ shark fin ได้นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี ในรุ่นนี้แต่ล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ย เล็กลงนะครับแล้วก็ลายเนี่ยมันดูแบบธรรมดาธรรมดาเลย นะครับจากเดิมที่แบบตัวท็อปใช่ไหมเป็น two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้วอันนี้เป็น สิบหก นิ้วแล้วลายแบบว่า ห้า ก้านเหมือนแม็กแบบสิบกว่าปีที่แล้วอะ แล้ว <laughs> ก็ยางครับยางล็อตนี้เป็น Goodyear สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับด้านท้ายก็ เหมือนเหมือนกันนะไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้คือกำลังจะดูอยู่ว่าอันไหนเป็นไฟถอยไฟเบรกแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าไม่ได้เป็น Full แอล อี ดี แน่ๆเดี๋ยววันไหนเอารถไปรีวิวนะครับก็จะบอกอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ ฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันก็เหมือนเหมือนกันเบาะเอนได้เนาะผลักสลักไปข้างหน้านะครับแล้วปรับเอนได้ อันนี้ก็ยกขึ้นมาใช่ปะ อ๋อแล้วไปวางข้างล่างได้แต่ถ้าหากว่าอยากจะพับเบาะให้เรียบไงก็เอาอันนี้เนี่ยขึ้นมา แบบนี้เห็นไหมก็จะวางของเรียบได้ นะครับแต่มันจะเรียบจริงๆก็เฉพาะเนี่ยครับเฉพาะแผ่นนี้กับเบาะแถวที่สามเท่านั้นเองพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับปุ่ม ลดเสียงต่างๆแล้วก็ Push Start Air Auto แต่ไม่แยกฝั่งก็เหมือนตัวท็อปนะในเรื่องของการตกแต่งต่างๆแล้วเขาก็ให้เบาะหนังทุกรุ่นเนาะก็แหงครับคือถ้าเราพูดว่าอุ้ยรองท็อปก็ไม่ต่างนะใช่แต่ดูราคารองท็อปก่อน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวเริ่มใช่ไหม แล้วก็ เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทในตัวที่เป็นตัวถังสีดำ เก้าแสน นะครับนี่เริ่มนะปัญหามันก็คือว่าพอมันไปเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยนั่นแหละแต่ถ้าหากว่ามันขายอยู่แปดกว่าเนี่ยมันยังพอให้ความรู้สึกว่าเออยังราคาถูกกว่าตัวท็อปเนี่ยหลายบาทแต่นี่มันก็ไม่ได้ห่างกันมากไง นะครับในขณะเดียวกันถ้าจะไปเอาตัวท็อปก็เกือบล้านอีก ไอ้ คือแบบ ทำไมเขาทำราคาสูงจัง เขาไม่คาดหวังหรือยังไงแต่เขาก็ขายเนาะ หรือยังไงเขากลัว ขายได้เยอะเหรอ อืม กลายเป็น Xpander นะ Xpander น่าใช้ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะพอเห็นราคา บี อาร์ วี เปิดมาแบบนี้ต่อให้มี Sensing ก็เถอะแต่ว่าเนื้องานไงแต่นั่นแหละจุดเด่นก็คงจะเป็นในเรื่องของ Sensing ถุงลมอย่าง Xpander เนี่ยได้แค่คู่หน้าแต่ว่าอย่าง บี อาร์ วี เนี่ยอย่างตัว E นะครับไม่ได้ม่านถุงลมทางด้านข้างได้เพียงแค่ Side Airbag แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยคุณจะได้ม่านถุงลมด้วยก็จะได้หกตำแหน่งเท่ากับว่ารุ่นได้แค่สี่ตำแหน่ง ก็โอเคยังมากกว่าแต่มันก็ยังเป็นความมากกว่าที่ไม่ได้หวือหวาเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันอย่าง Veloz เองเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาก็จัดเต็มในเรื่องของถุงลมใช่ไหมครับแต่ด้วยราคาที่คุณสูงกว่าไงคืออย่างน้อยๆถุงลมหกตำแหน่งต้องได้ผมเรียนแบบนี้ว่าต้องได้คือมันเป็นเรื่องที่แบบ อือหือ <laughs> คือมันมีจุดดีแต่ แต่ว่าด้วยราคามันสูงมากมันก็เลยไม่สามารถจะพูดได้เต็มปากนะครับคือ เก้าแสน กว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เวทว่าจะซื้อ MPV อะไรบ้างเขาไปเวทว่า เก้าแสน กว่าบาทเนี่ยฉันซื้ออะไรได้บ้างฉันซื้อกระบะสี่ประตูได้ฉันซื้อขับสองยกสูงได้ฉันซื้อรถเก๋งได้ฉันโอ้โหมันหลากหลายอ่ะวันนี้ไปเอา Eco Car ถ้าหากว่าบางคนเขามองว่า เฮ้ยจะซื้อรถคันเดียวซื้อเจ้าคันนี้มันได้แบบเจ็ดที่นั่งเจ็ดที่นั่งโดยปกติเราวิ่งไปไหนกันบ้างถูกต้องไหมครับคือฉะนั้นหมายความว่าถ้าคนจะซื้อ บี อาร์ วี แล้วต้องการเจ็ดที่นั่งจริงๆก็คือเป็นคนที่คำนึงถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยสูงที่สุด และยอมจ่ายเพราะว่าค่ายอื่นให้มาน้อยแต่ในขณะเดียวกันอย่างระบบแจ้งเตือนการชนเนี่ย Veloz เขาก็ให้ในราคาที่ต่ำกว่าแต่งาน interior เขาอาจจะสู้ บี อาร์ วี ไม่ได้ถ้าผมประเมินจากสายตาตอนนี้ เพียงแต่ว่าถ้าคนกำลัง weight ว่าเอออย่างน้อยมันก็มีระบบแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยเบรกเนี่ยเขาก็โอเคแล้ว คือมันก็เลยอาจจะมีจุดตัดตรงนั้นที่ทำให้คนไปเลือก Veloz แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่ารับกับงานประกอบภายในของ Veloz ไม่ได้ มันก็มี Xpander ที่โดดเด่นในเรื่องนี้วันนี้ยังให้ Xpander โดดเด่นในเรื่องของการตกแต่งภายในห้องโดยสารมากที่สุดความกว้างขวางเจ้านี่ก็ไม่ได้กว้างกว่ากันเยอะแยะเท่าไหร่มาดูครับเครื่องยนต์นะครับของ บี อาร์ วี นะครับเดิมเนี่ยมันเป็น Single Overhead Camshaft ใช่ไหมของใหม่เป็น Double นะครับแล้วก็กำลังเครื่องยนต์สูงที่สุดในตลาดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแรงม้าเนี่ยที่ หกพันหกร้อย รอบนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับที่ สี่พันสามร้อย รอบคือถ้าเทียบในกลุ่มแล้วกันกำลังจะพูดถึงจุดเด่นณวันนี้ของ บี อาร์ วี นะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งก็คือนี่เป็น MPV เจ็ดที่นั่งที่มีกำลังเครื่องยนต์สูงที่สุดฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณต้องการรถเจ็ดที่นั่งเดินทางไกลเจ้านี่น่าจะแบบมีอัตราเร่งที่ดีแล้วก็น้ำหนักตัวรถเนี่ยน่าจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับ Xpander หรือว่า Veloz นะครับอาจจะมีความใกล้เคียงกันแต่ได้ในเรื่องของ แรงบิดต่อน้ำหนักตัวรถที่ดีก็อาจจะทำให้อัตราบริโภคน้ำมันนั้นไม่ได้หนีจากคู่แข่งมากมายนะแต่ได้เรื่องความแรงเข้ามาแล้วกันพอเขาวางเครื่องยนต์แรงไปบวกกับระบบความปลอดภัยที่แบบว่าจัดเต็มเข้ามามากกว่าคู่แข่งในเรื่องของระบบควบคุมการขับขี่ต่างๆมันก็เลยกลายเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่เหมาะสมกับการเดินทางไกลมากกว่าคู่แข่งขันเขา แต่ถ้ามองในเรื่องของงานก็คือรถอาจจะแบบมีงาน interior ที่ drop กว่า รถอาจจะมีราคาที่สูงกว่าเขามาก คือตรงนี้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเลือกว่าถ้าคุณจะเอารถที่ขับแรงแล้วก็ระบบความปลอดภัยดี เลือก บี อาร์ วี ไม่ผิด ถ้าจะจ่ายเงินแพงกว่า และเอา สองเหตุผลนี้เป็นตัวตั้ง แต่ถ้าจะเอารถไว้ใช้งาน เน้นการขับขี่จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งแล้วเน้นความคุ้มค่า บี อาร์ วี อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มค่าแบบนั้นนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตาม MassAutoCar ด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราได้ลองขับเมื่อไหร่นะครับ ก็จะนำข้อมูลมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับในการที่มาสัมผัสตัวรถเป็นครั้งแรกในงาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานะครับ งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ใครที่แบบอยากเห็นตัวรถคันจริง อยากมาลองนั่งนะครับ ว่าที่นั่ง สาม แถวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สามารถมาได้ที่งาน ครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Honda BR-V นะครับ โอเคครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ